เรื่องของสาวหล่อ สาวหล่อเนี่ยเขาไปโล่แจ้งความ ว่าถูกนกต่อหลอกขายรถหรูก่อนที่จะพา ชายฉกรรจ์เนี่ย มาดักปล้นรถกลางทางสูญเงินกว่าครึ่งล้านนะครับเดี๋ยวไปดูคลิปครับ เมื่อวันที่ สิบหกนาฬิกา ของวันที่ สิบสาม ที่ผ่านมานางสาวแคทนามสมมุติอายุ สี่สิบเอ็ด ปีได้นำหลักฐาน เกี่ยวกับสลิปการโอนเงินและคลิปวิดีโอที่ถูกดักปล้นเนี่ยเข้ามาแจ้งความกับพันตำรวจตรีหญิงอัชรา กระเตื้องงานสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรปากคลองรังสิตจังหวัดปทุมธานีว่าถูกถูกกลุ่มคนร้ายจำนวนเจ็ดคนเนี่ยทำการปล้นและใช้อาวุธปืน นะครับเข้ามาข่มขู่ หลังจากมีการซื้อรถยนต์ยี่ห้อโตโยต้ารุ่นฟอร์จูเนอร์สีขาว เป็นรถมือสองครับหมายเลขทะเบียนสามขอไข่ แล้วก็นอเนนเจ็ดศูนย์สี่หกกรุงเทพมหานคร ซึ่ง พอตนได้โอนเงินจำนวน ห้าแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทให้กับเจ้าของรถ ก็ถูกกลุ่มคนร้ายเป็นชายฉกรรจ์จำนวนสี่คนเนี่ย นะครับ ใช้อาวุธปืนเนี่ย มาจี้ตน นะครับแล้วก็หนี ไปทั้งหมดเลยนะแล้วก็ขับรถที่ตนซื้อออกไปด้วย ผู้เสียหายเนี่ย บอกว่าโดยก่อนหน้านี้เนี่ยตนกับนางสาวโบนามสมมุติเนี่ยอายุ ยี่สิบห้า ปีซึ่ง รู้จักกันที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่งและได้มีการแนะนำให้รู้จักกับเจ๊เอ อายุประมาณ สี่สิบ ปีโดยอ้างว่าเจ๊เอเนี่ยมีรถยนต์ที่จะขาย เพราะรู้ว่าตนเนี่ยกำลังต้องการที่จะ ซื้อรถมือสองมาไว้ใช้งาน จากนั้นเนี่ยในวันที่ สิบเอ็ด เมษายนทั้งคู่ได้นัดให้ตนเนี่ยไปดูรถคันดังกล่าวในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยได้ตกลงจะขายรถในราคา ห้าแสน ห้าหมื่น บาท แล้วก็มัดจำก่อนเนี่ย สองพัน บาทแต่ตนก็ยังไม่ได้ตัดสินใจจึงขอกลับมาคิดและปรึกษาญาติก่อนจากนั้นในช่วงบ่ายๆเนี่ยนางสาวโบได้โทรมาบอกกับตนว่าตกลงจะซื้อรถหรือไม่เพราะเดี๋ยวจะมีคนมาซื้อแล้วตนจึงบอกว่าซื้อขอเป็นวันพรุ่งนี้ก็คือนะครับเป็นวันที่สิบสอง อ่ามิถุนายนแต่นางสาวโบเนี่ยอ้างว่าพรุ่งนี้ไม่ทันแล้วเพราะจะมีคนมาซื้อเลยตนจึงตอบตกลงและไปรับรถแต่นางสาวโบบอกว่าให้ตนเนี่ยมารอรับรถกับเจ๊เอ นะครับเจ๊เอก็คือเจ้าของรถโดยตรง พร้อมกับนัด รับรถที่บริเวณใกล้เคียงแถวๆร้านข้าวต้มวัฒนะถนนอ่า ซ่อมสร้างตำบลบางพูนอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี ตอนประมาณ สี่ถึงห้า ทุ่ม เมื่อตนมาตามนัดครับ นะฮะก็พบกับกลุ่มของผู้ก่อเหตุนั่งรถ ฟอร์จูเนอร์ มาด้วยกันทั้งหมดเนี่ยสามคนประกอบด้วย คนขับรถที่เป็นชายหนึ่งคน เจ๊เอ๋นั่งคู่คนขับและ นางสาวโบเนี่ยนั่งเบาะหลัง และจากการดูรถตกลงราคากันจนเป็นที่น่าพอใจ ของทั้งสองฝ่ายตนจึงได้ทำการโอนเงินเข้าบัญชีของเจ๊เอ๋จำนวน ห้าแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท และพอโอนเข้าไปปุ๊บ จู่ๆมีกลุ่มชายฉกรรจ์จำนวนสี่คนครับ ซึ่งไม่ทราบว่าเป็นใครขับรถ อีซูซุ ดีแม็ก ไม่ทราบหมายเลขทะเบียนมาจอดขนาบข้างขวาจากนั้นเนี่ยมีชายฉกรรจ์สามคนเนี่ย ลงมาจากรถและยังมาข่มขู่และมานั่ง ที่ข้างคนขับหนึ่งคนจากนั้นเนี่ยคนร้ายได้ใช้อาวุธปืนที่เหน็บมาอยู่ที่เอวเนี่ยออกมาข่มขู่ ทำให้ตนต้องเดินหนีออกมาจากทางท้ายรถจากนั้นเนี่ยทั้งหมดได้ขับขี่ รถที่จะทำการซื้อ หลบหนีไป โดยเหตุดังกล่าวเนี่ยตนยังตกใจอยู่ว่าก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับก็มาแจ้งความ นะฮะแล้วก็ ให้ดำเนินคดี กับผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยดังกล่าวน่าจะเป็นการรู้กันหรือเปล่ามีการวางแผนมาเป็นอย่างดี อันนี้นะครับทาง ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีเนี่ย จึงสั่งการให้ชุดสืบสวนเนี่ยเร่งตรวจสอบข้อมูลน่าจะจับได้ ไม่นาน นะครับเร็วๆนี้นะฮะ
บ้านบ้าน ทีวี